สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับโรงเรียนอุดรวิทยาค่ะนี่คือโรงเรียนอันนี้คือห้องม.3/1นะคะค่ะ นะคะเรามาพบกับนักเรียนห้องม.3/1ค่ะสวัสดีค่ะทำอะไรอยู่เหรอคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะไอดอลของพวกคุณคือใครคะ
ห้องเหรอครับไม่รู้เหมือนกันครับ ไตเติ้ลก็ได้ครับ ไตเติ้ล
ใครนะคะ
ไตเติ้ล
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไม่เคยหยุดครับ
สวัสดีค่ะ มาทางนี้กันเลยว่าค่ะเรามาถามว่าเราทำอะไรอยู่ สวัสดีค่ะ ค่ะทำอะไรอยู่คะ
มันกองเปล่าลูกนี้
ไม่ใช่ค่ะของกินขนม ของกินขนม ทำอะไรอยู่คะ ทำงานค่ะทำอะไรคะ ค่ะ The Idol ของห้องคุณคือใครคะไตเติ้ลค่ะ ใคร ใครคะ
ไอดอลไอดอล
ไตเติ้ลค่ะ คุณคะ
ไข่เต้าค่ะ
ใครคือไตเติ้ลค่ะ
กินขนม
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้ความร่วมมือ สวัสดีค่ะ วันนี้ ทำอะไรอยู่คะ ฮะ ค่ะ The Idol ของคุณคือใครคะ ยังค่ะไม่ค่ะห้องคุณค่ะปล่อยไฟมาเรียนกับคุณหรือเปล่า อะไรนะ อะไร อะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะ ทำบ้านค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ใครคือไอดอลของคุณคะ ใครคะ ใครคือไอดอลของคุณ
ไตเติ้ล
ทำไมคะเขาเป็นยังไงทำไม
เป็นแบบว่าเล่นดนตรีเก่งเรียนเก่งก็เก่งแต่อย่างเดียวก็คือ
บ่เสีย
ไม่เสียก็ได้ค่ะแต่ว่า เขาน่ะก็เก่งมากค่ะแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะไอดอลของคุณคือใครคะ
ไตเติ้ล
มันไม่มองไม่เห็นน่ะแก
ทำไมคะ
งั้นละค่ะ
ใครคุณเหรอคะ ไอดอลของคุณคือใครคะ
โซเม
เอิน
เออใจไป ยังแม่ก็ใส่เกิน ลงยูทูบ
สวัสดีค่ะไม่อย่ากวนเขา สวัสดีค่ะ ไอดอลของคุณใครคะ
ไตเติ้ลค่ะ
ทำไมล่ะคะ ทำไมคะ ทำไมคะมารู้ จะมาฝั่งนี้กัน
ใช่ไหมมุมนี้เลย
สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
นั่งเล่นเกมค่ะ
ค่ะทำอะไรอยู่คะ
เอาเพลงไม่ทำไอดอล
ทำอะไรคะ ทำอะไรของใครคะ ค่ะไอดอลของคุณคือใครคะ
อ๋อไตเติ้ลค่ะ
ทำไมคะ
เพราะไตเติ้ลเขาเก่งค่ะฉลาดด้วยค่ะ แล้วก็ทรงมกค่ะ
ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ
ไม่มีค่ะ
เออ
เออไตเติ้ลก็ได้
คุณล่ะคะ ห้องนี้คุณคิดว่าใครดูดีสุดคะ ค่ะหนู สโลค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
นั่งค่ะ
ไม่ได้ถามค่ะ
บักเตเติ้ล
ทำไมคะ
มันโกโก้ ไม่ละคือ แล้วมันก็ตลก
ค่ะเขาเรียนเก่งไหมคะ
ก็กลางๆค่ะ
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอ้ยเดี๋ยว สวัสดีค่ะ
เฮ้ยมึงคือมาถามเอาเอ็นมึงแม่งเลย
ทำอะไร
เอามันตายไปเลย
พูดอีสานด้วยแหละ ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไร เอ้ยอย่าไปไหนเตือน แล้ววันนี้ไอดอลของคุณคือใครคะ
บักเกิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ไปถ่ายมันใช่
มวน
พอเป็นแฟน
มองหน้า
พอแล้วเดี๋ยวนี้แยม
ไม่ยาว